ป้าอึ่งสระบุรีฝันงวด 1 ตุลา 68 นะครับ 1 ตุลา 68 นี้ฝัน 750 740 รัฐบาลไทยบินไปฮานอยปกติเรียบร้อยวันนี้นะครับ 29 กันยา 750 ตรงๆ นะครับ 750 ตรงๆ มีคนถืกบ่ครับ ได้หลายบ่ บินไปประเทศเพื่อนบ้านฮานอยปกติรอบ 6 โมงเย็น ป้าอึ่งสระบุรีฝันงวด 1 ตุลา 68 นะครับ 1 ตุลา 68 นี้ฝัน 750 740 รัฐบาลไทยบินไปฮานอยปกติเรียบร้อยวันนี้นะครับ 29 กันยา 750 ตรงๆ นะครับ 750 ตรงๆ มีคนถืกบ่ครับ ได้หลายบ่ บินไปประเทศเพื่อนบ้านฮานอยปกติรอบ 6 โมงเย็น ป้าอึ่งสระบุรีฝันงวด 1 ตุลา 68 นะครับ 1 ตุลา 68 นี้ฝัน 750 740 รัฐบาลไทยบินไปฮานอยปกติเรียบร้อยวันนี้นะครับ 29 กันยา 750 ตรงๆ นะครับ 750 ตรงๆ มีคนถืกบ่ครับ ได้หลายบ่ บินไปประเทศเพื่อนบ้านฮานอยปกติรอบ 6 โมงเย็น